หน่อไม้นะครับเป็นอาหารที่คนไทยรับประทานกันมาอย่างยาวนานและก็แพร่หลายมากนะครับสามารถหาซื้อได้ตามตลาดสดหรือตลาดทั่วไปเนอะแต่ไม่รู้หรอกว่าวิธีการผลิตมันสะอาดหรือปลอดภัยแล้วก็อยู่ได้แค่วันต่อวันถึงแม้จะเก็บได้นะครับรสชาติก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็จะมีพวกกรดยูริกสูงทำให้บางคนก็ไม่กล้าทานนะครับ แนวคิดเริ่มจากต้องการที่จะยกระดับอาหารพื้นบ้านสู่ตลาดสากลนะครับจากตลาดนัดสู่ตลาดโลกเราได้มาทำสินค้าประเภทดองมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นเชฟหวานกระเทียมดองพวกผักดองชนิดอื่นๆปัจจุบันนี้นะครับเราได้เริ่มขยายสินค้ามาในกลุ่มสินค้าประเภทหน่อไม้สามารถเก็บในข้างนอกได้ไม่ต้องแช่ในตู้เย็นมีความปลอดภัยเป็นมาตรฐานลูกค้าสามารถฉีกซองมาแล้วก็พร้อมทานได้ทันทีนะครับโดยพื้นฐานของตัวหน่อไม้ไผ่รวกนะครับรสชาติที่ลูกค้าต้องการคือความหวานของตัวหน่อไม้เองเรา รับซื้อหน่อไม้จากชาวบ้าน 100% เลยนะครับซึ่งหน่อไม้ของเราเป็นหน่อไม้ป่าไผ่รวกเราเลยได้หน่อไม้ที่แน่นอ่อนไม่ได้แข็งกระด้างก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราภูมิใจที่จะกระจายรายได้ตรงนี้สู่ชุมชนรอบข้างด้วยเช่นกันนะครับส่วนของใบยะนางนะครับเราจะเลือกใบยะนางที่มีสีเขียวสดนะครับตัวของน้ำใบยะนางเนี่ยครับก็จะมาช่วยในการลดกรดยูริกของตัวหน่อไม้ทำให้คนที่เป็นโรคเกาต์ก็ทานได้แต่สิ่งที่สำคัญที่ทำให้สินค้าของเราอยู่ได้1 ปีโดยที่ไม่ต้องแช่เย็นนั่นก็คือเรื่องของบรรจุภัณฑ์และก็นวัตกรรมการผลิตบรรจุภัณฑ์ของเราเป็นบรรจุภัณฑ์ซองใสแต่สามารถทนความร้อนได้ถึง121องศาแล้วเราใช้ระบบ sterilization นะครับซึ่งเป็นการฆ่าเชื้อในอุณหภูมิที่121องศาซึ่งสามารถทำให้สินค้าตัวนี้ครับคงความสดและความเป็นธรรมชาติให้กับผู้บริโภคมากที่สุดครับ หลังจากที่เราทำแบรนด์ตามแม่บ้านนะครับแล้วก็ได้ทำมาตรฐานสินค้านะครับจึงได้เริ่มขยายตลาดเข้าห้างและก็ตลาดเกาหลีใต้แล้วก็ประเทศเยอรมันมากขึ้นนะครับซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่คนไทยอยู่นี่แหละครับแนวคิดทางธุรกิจใหม่ก็คือเป็นธุรกิจ OEM นะครับก็จะมีแบรนด์หลากหลายนะครับมาให้เรา OEM ให้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสใหม่ๆเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรเราก็สามารถที่จะดองได้แล้วก็มีมาตรฐานให้กับเขาแน่นอนครับ หัวใจคือความต้องการของผู้บริโภคสิ่งที่เราทำธุรกิจตรงนี้ขึ้นมานะครับอยากให้ทุกคนได้เอาวิถีชีวิตของคนไทยกลับมานะครับนั่นคือการกลับมากินข้าวที่บ้านเพราะว่าทุกครั้งที่ได้ฉีกซองของตาแม่บ้านขึ้นมานะครับก็จะรู้สึกเหมือนเราได้ทานอาหารกับคุณพ่อคุณแม่นะครับมันคือตัวแทนของตัวพ่อบ้านและแม่บ้านที่ต้องการที่จะเลือกสิ่งดีๆให้กับทุกคนในครอบครัว